โอ้ยจีไทย
นั่งอยู่ผู้เดียวสนุกว่า กูก็หัวอยู่ซ่านั่นเดี๋ยวเนาะจังซี่จังใดเนาะ
โอ้ย ตัวอีนก กูเรียบร้อยแล้ว
นี่คือบรรยากาศอยู่เทิงรถนะครับพี่น้องกำลังสิไปงาน
อันนี้เสียง
คันกูเปิดอันนี้ขึ้นตายเบิดรถได้เนี่ย
ต่ออยู่ที่ จังหวัดสกลนครนะครับผมบ้านม่วง
ระเบิดได้เนี่ย
ปั้นนั่นเจ้าของก็กินยาน้ำกูดิ กูซื้ออีหยังกูกินน้ำดอก
เว้าพื้นกันบัดนี้ บ่ก็บ่ได้เพิ่นเพิ่นก็ก็บ่ได้เว้าพื้นกันดอกเว้า <laughs> ใส่หน้ากัน
กินยาแก้ไอกันนะ
ก็อะไรคะ
อ่ะดูสวัสดีค่ะดูเร็วๆ
คือเดี๋ยวทายจะมาทายคนกินเขา
เอาแม่นหยังไรสดหยังใส่อีก
บ่ได้ไลฟ์สด
บอก
เก็บลงยูทูบ
อย่าแบกมันทายแล้วสู่มันจะไปขายเขาลงทวิตเตอร์ มันจะเอาไปลงทวิตเตอร์พุ่นนะ
เอาแม่ สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
แม่แม่ฝน
สวัสดีค่ะ ทุกคน
พี่พี่แม่แม่ๆด้วย
พี่พี่แม่แม่ค่ะ มากินมาม่านะคะ
กินข้าวกันหรือยังคะ
ตื่นนอนแล้วยังคะ อุ้ยพี่กุ้ง สวัสดีพี่เบลนะคะ
กูกดเข้าไปเนี่ยเป็นกูท่านได้เว้าอย่างแหมท่วงกูละแหม
อ๋อ
กูก็
มันก็คือผู้ชมเนาะเกิดเกิด
กูก็ทั้งอยากหัวกูหัวแม่มันตะกอน
อ๋อไลฟ์สดอีหยังแต่ว่าส่วนกินเขาเนี่ย เห็นหน้าบ่ได้กับส่วนกินเขาย้ำหนักเนาะเนี่ย มันต่ออะไร
อะไรเหรอคะ ขณะนี้เวลาตีสี่นะคะ
บ้านกับผู้หายแห้งคนนี้ตัวนั้นเนาะ
ฮะ
อีหาเครื่องแล้ว
ล่างนะ
อุ้ย
เอา
พระเอกสาวน้องนบกับว่าหันหน้าใส่กล้องได้ได้สู
ไม่ได้ว่าจะของสวยด้วย
สวย
<laughs> ป้าตัว
ตั้งหมอนนะค่ะตั้งหมอนมาท่านค่ะ รวบถึงได้บ่ค่าเตยล่าค่ะ
หำ
บ่ได้มันบ่สวย
เอาเนี่ย
หามเหรอวะ
ป้าเอื่นห
สวัสดีค่ะ
เอาหามสวัสดีค่ะ จ้าแล้วแต่
ไป
พระอีกว่าเป็นจ้าด้วย
นี่มันหนายากแต่สู
เอาหีบกินเจ้านายเพิ่นก็สิปิดไฟ
อ้าวกูมีแฟดอยู่ตัวว่าจะได้ยากน้ำไฟปานนั้นปิดรถพ่อ
รบกวนแสงสายตาหมู่
พี่น้องค่ะฝากติดตามช่อง YouTube น้องโฟดวิชาพรเนี่ยเด้อค่ะ
มันน่ะ
เอาอีหยังลงล่ะเอาคีบข้วยนอนน้ำลงบ่คะ
นะ <laughs> ถึงงานแล้วค่ะใช่ไหม
ที่พญานาค
มาเอี่ยมเปียดแท้
มา
อีเขาขอไก่ขาหน่อยนะ
ที่พญานาคเกิด
ซื้อช่องโฟดวิชาพรนะคะพี่น้องค่ะ
เอาคือกินเป็นแต่แซ่บแท้นี่ลั่น
แล้วซื้อหมอหอนมัดกินกระบองผมเด้
กินยังก่อน
ฟ้าปฏิมากรแหม่สู
นี่ใส่ละ
พูดอ่ะ
ปฏิสนธิได้อะไรกิน
<laughs> นั่งดมหากเขาย่น
หักอยู่ไสหักอยู่นี่
นี่แหละครับพี่น้อง
ฉันก็รู้ว่าเพลงอันรักมาอยู่มุมแต่งงานมีฮอดผู้บนทอนโศก มื้อเนี่ย ป้าดลำมาหาปี ของก็รู้ว่ามีฮอดทอนโศกแหมว่าแต่ส่วนมากมันมีแต่ทอนเต้ยนะ
จูเพ่งอันแม่เพชรกับว่าจู
เป็นไงล่ะ มาแล้วตัวเสียงข้อเขาล่ะเขา
ว่า ว่าว่าสิบอกให้อยู่ว่าอั่นแม่เพชรแล้วลองลำเพื่อนนั่นสองรอบอันบันเนียนฮอนเพลงอันเอียงก็คิดฮอดกอดบ่ได้เขาก็เลยเล่นบ่จบ <laughs> ก็เลยเล่นเครื่องเดียวเขาจบแล้ววันนี้กี่ว่าฉันจบตัวจะลองลำเพื่อนเบิดแล้วก็เลยตัดออกแค่นั้น หัวลอกกัน
แล้วเพิ่นซุ่มปอด
แล้วเพื่อนได้ฟ้อนสองเกียนเนาะ
จนเงี้ยย่อยเนาะ
เอาบ่จบเป็นดอกบัดนี้กูแฮงฟ้อนบ่ถือกันอยู่ซั่นเนาะ
เป็นได้สี่ตีมือนั้น
อุ๊ยมื้อนั้นแล้วไก่ไปเครื่องนึงแล้วถอยมา
ไม่ยังอ่ะ ไฟแดงอีหลีสัว
เออ อีหลี
เอา
<laughs> ลาดน้ำไม่ใช่หอยขวมหรอกค่ะ
ไม่ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่ใช่เขียว
แต่แม่มาหมากกูหัวกูเนาะ
เอามื้อนั้นช่วงนี้นอนเบิร์นนอนจะนั่งเพอเวอร์อยู่แล้วไก่เครื่องนึงแล้วถอยขึ้น
อ้าวก็ยังมาพูดได้สิมามารยาทดีซัมโซเฟอร์เฮาเนาะ
บอกเออวิ่งก็น่ารักแท้สันดอกอุ้ยแบบนี้กูนอนดีกว่าสันดอกกูรับกูบ่รู้เรื่องกูนั่งเพ้อเวอร์อยู่ผู้เดียวอุ้ยอีฉันงวกไปทุกนี้ลาเบิร์นบ่เป็นหยังปลอดภัย
กูเมื่อย
จังว่าเอาเป็นตาหน่ายแท้สัน
นี่แหละครับพี่น้องคือบรรยากาศการไปงานของแต่ละงานนะครับ บรรยากาศการนั่งรถทัวร์รถบัสของประจำวงนะครับนี่ถ้าเป็นงานแบบต่อเนื่องมันมีกับสิขี่รถบัสประจำวง
นอนได้ เอาอย่างคือใจแมท
งานต่อเนื่องล่ำจาก สามทุ่มฮอดแจ้งสามทุ่มฮอดแจ้งเสียคือมันจะเอารถส่วนตัวไปไม่ได้เพราะว่ามันมันเป็นงานโดดที่ไกลเนาะเป็นงานโดดที่ไกล ก็จำเป็นต้องมาขึ้นรถบัสรถทัวร์เนี่ย แต่ถ้าเป็นงานแบบห่างๆสองมือสามมือออกงานเทื่อนึงเสียจังค่อยเอารถส่วนตัวไป นะครับ คนที่มองว่าให้โซ่นู่นนี่นั่นเจ้าเด้อวันนี้เด้อ นี่นะครับ ชัดเจนนะครับพี่น้อง
มันจะไปเรียนใหม่พี่น้องขันมันมีขันงานไหนที่มันจะไปเรียนมันมีใหม่น่ะ มันก็จะรถไปเองพี่น้อง
ผู้ใดผู้ใด
ทุละ
อีปาม
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับไปสมิธสกอนเนาะพอๆกันนะคลิปใหม่นะครับ
ว้าย คือลงไว้แท้หนู คือลงไว้แท้
พิธีกรกำลังจะขึ้นยังยังลงเร็วบัด
พอๆกันนะคลิปใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้องสวัสดีครับ
กูกำลังเปิดหัวเลี้ยงแม่ เอ้ยบ่แซ่บอ่ะ
ไม่อร่อยเลย